สวัสดีครับ FC และเพื่อนๆทุกท่านครับผมบ่าวลีจากช่องบ่าวลีทีวี วันนี้ 16 ธันวาคมครับ 2567 เช้าอยู่เลยนะครับเช้า 9 โมงกว่านะครับเช้าก่อนหวยออกวันนี้เรามา ดูเลขของน้องจีจี้กันนะครับ ตอนหวยออกบ่ายนะครับนี่เช้าอยู่นะครับ 9 โมงกว่าครับผม นะครับมาดู น้องจีจี้เพิ่งให้มานะครับ19ครับ19ไม่ระบุว่าบนหรือล่าง ผมก็เลยมาเพิ่มแต้มให้เป็น29เห็นไหมครับ29 09ลดลงแต้มจาก19เป็น09แล้วก็9เป็น8ก็เป็น18นะครับผมตัดออกมาเป็น3ตัวนะครับ3ตัวนี้นะครับ น้องจีจี้ให้มา19งวดที่แล้ว เขาให้มา รู้สึกจะเป็น6นะครับงวดที่แล้ว6อะไรไม่ผมจำไม่ได้61อะไรเงี้ย64ไงนะครับออก61นะครับ61 64แล้วก็เป็นออก61นะครับเป็นที่ออก61บน843นะครับ มาดู นะครับ ของน้องจีจี้นะครับ19 1991มาดูนะครับ ตัดมาเป็น29 09 18นะครับ แล้วของผมนะครับสำหรับผมให้ไป69ครับ69 79แล้วก็10 59นะครับ3ตัวก็มี779 910 559นะ3ประตูเองนะครับ ก็ไปซื้อติดปลายนวมไว้ครับหาลอตเตอรี่นะครับ ถ้ายังพอมีอยู่นะครับ ช่วงปีใหม่อะไรก็เกิดขึ้นได้เลขค่อนข้างผันผวนนะครับ เสี่ยงโชคแต่พอประมาณแต่พอประมาณนะครับอย่าไป อะไรมากนะครับเล่นพอสนุกสนุกนะครับ เล่นพอสนุกสนุกนะครับ หาลอตเตอรี่ใบ2ใบ4ใบ5ใบก็แล้วแต่นะครับ มาดูกันนะครับ69 79 10 59 3ตัว779 910 559นะครับ นี่ครับของน้องจีจี้19นะครับ19ไม่บอกบนบอกล่างนะครับ19ผมลดแต้มมาเป็น29แล้วก็09 18นะครับ18คือลดตัวหลัง9เป็น8 18อันนี้ลดตัวหน้าคือ09กับเพิ่มตัวหน้าเป็น29นะครับ เพราะจะไม่มาตรงๆนะครับส่วนมากจะมาขึ้นแต้มลงแต้ม ขึ้นลงแต้มขึ้น2แต้มลง2แต้มบ้างแล้วแต่บางทีก็หลายแต้มอยู่คือตัวนึงมาอยู่นะครับ เอาละครับมาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับมาดูอีกสูตรหนึ่ง สูตร2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างมาดูประกอบกันนะครับ สูตร2ตัวล่างท่านมาดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการ เสี่ยงโชคตอนบ่ายนะก็ประมาณบ่าย 3กว่าๆแต่คงจะต้องซื้อก่อนเที่ยงแล้วนะครับเสี่ยงโชคนะครับ หาลอตเตอรี่กันนะครับ เริ่มจาก1ตุลานะครับ1ตุลาเห็นไหมครับ718 665ล่างออก59ท่านเอาท้ายเลขล่าง2ตัวนะครับท้ายบวกกัน3ครั้ง แล้วก็บวก2 9 3 27 27บวก2เป็น29ก็เอา9มานะครับเนี่ย ได้9กับ0คงไว้นะครับแล้วก็ อีกสูตรหนึ่ง เลขท้ายวันที่1ก็คือ5แล้วก็ หลัก10ของเลขท้าย2ตัวหลัก10ของเลขล่างนะครับ บวกกัน3ครั้ง5 3 15 15บวก5เป็น0เป็น10ก็คือเป็น10เอา0มา0กับ1นะครับ เสร็จแล้วท่านลองประกบกันดูนะครับ90เห็นไหมครับ90แล้วก็91นะฮะ90 91นะครับ แล้วก็00นะครับ0 0 0 1นะครับ4ประตูเอง90 91 00 01งวดถัดมาออกเลขล่างนะครับ00นะครับ00นะครับ เข้า0บน0บนก็เข้า 0ล่างก็เข้านะครับ มาดู16ตุลา67ครับ482 962เลขล่างออก00 0บวกกัน3ครั้งก็ได้0บวก2ก็ได้2ครับ เอา2มาตั้งไว้เพิ่มมาแต้ม1 2 3ตัวแรกตั้งไว้เลย2กับ3มาดูสูตรที่2ครับ2ท้ายวันที่1บวกกัน1ครั้งคือ2บวก0ตัว0หลัก10 3ครั้งก็0 0บวก2ก็ได้2 2 3เห็นไหมนะครับ ซ้ำกันเลยนะครับสูตรบนได้2 3ล่างก็ได้2 3ทีนี้มาประกบกันครับ ก็เป็น2 2เห็นไหมครับ2 2 3 2นะครับ2 2 2 3นะครับ2 2 2 3นะครับ2 3แล้วก็3 2 3 3นะครับ งวดต่อมาออกนะครับ32นะครับ32นะครับ เข้ามาครับ อันนี้ตัวกลับนะครับตัวกลับ32 23 32นี่ตัวกลับนี่ตัวตรงนะครับตัวตรง23นี่ตัวกลับ32นี่ออกตรงเลยนะครับ เอามาดูงวด1พฤศจิกาครับ1พฤศจิกา67 536 044ล่างออก32นะครับมาดู ท้ายรางวัลที่1นะครับอันนี้สูตรที่2นะครับสูตรที่1ก็คือ ท้าย ตัวท้ายหลักหน่วยของเลขท้าย2ตัวนะครับบวกกัน3ครั้ง2 3เป็น6 6บวก2เป็น8นะครับ8กับ9ตั้งไว้ครับตั้งไว้ ท้ายวันที่1 4บวกกัน1ครั้งได้4กับหลัก10ของเลขท้าย2ตัวนะครับหลัก10 3กัน3ครั้ง3 3เป็น9 9บวก4เป็น13 13เอามา3มานะ3 3และ4นะ3และ4ประกบกันครับเห็นไหมครับ8 3 8 4 8 3 8 4 9 3 9 4 9 3 9 4งวดจะมาออก38ครับ38นะครับ เป็นตัวกลับนะครับ38ออก8เอาได้83ออก38นะครับ เป็นตัวกลับครับ มาดู16พฤศจิกาครับ16พฤศจิกา67 187221เลขล่าง38สูตรแรก หลักหน่วยของเลขท้าย2ตัวครับก็คือ8ก็3ครั้ง8 3 24 24บวกเลขของที่2 25 26ได้6กับ7ตั้งไว้ครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ ท้ายวันที่1คือเลข1 1บวกกัน1ครั้งได้1บวกกับ หลัก10ของเลขท้าย2ตัวบวกกัน3ครั้ง3 3เป็น9 9บวก1เป็น10 0แล้วก็1นะครับ0กับ1อันนี้ประกบกันนะครับประกบกัน60 61 70 71มาดูนะ60 61 70แล้วก็71งวดจะมาออก61ครับ61งวดล่าสุดนี้เองนะครับ บนเข้า6ล่างเข้า1นะครับ ทีนี้มาดู1ธันวา67ออก669 843ล่างออก61 เลขท้าย ของตัวท้ายของหลักหน่วยของเลขท้าย2ตัวนะครับ1บวกกัน3ครั้งได้3บวก2ได้5นะ5กับ6ตั้งไว้ครับ ก็ท้ายวันที่1ก็คือ3บวกกัน1ครั้งได้3แล้วก็หลัก10ของท้าย2ตัวก็คือ6 6บวกกัน3ครั้ง6 3 18 18บวก3 19 20 21เป็น21นะเอา1มา1และ2ครับ อันนี้ประกบกันนะครับ51 52 61 62นะครับ51 52 61 62แต่61นี้ออกไปแล้วครับ เปลี่ยนเลยครับ91 61ออกไปแล้วไม่ออกอีกนะครับไม่ออกอันนี้ก็61เป็น91 92นะครับ อันนี้ตัดไปเลย นะครับ ออกไปแล้วเมื่องวดที่แล้วนะครับ62ก็จะเอาไว้ก็ได้แต่ไม่ต้องเน้นหนักอะไรมากนะครับ เน้นเป็น92 91นะครับ51 52 91 92 51 52 91 92จะมาไหมนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งที่ผมให้ก็คือ69นะครับ ที่ผมให้ นะครับ ดูนะครับ51 52 91 92แล้วก็69นะครับ อันนี้ถ้าหลุดนะหลุด2ตัวนี้หลุดสูตรใดสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งมาก็จะเป็น69นะครับ เอาละครับ เห็นไหมครับ สูตรเลขท้าย2ตัวเลขล่างนะครับเลขล่างนะครับ เลขล่างนะครับ ไปประกอบการพิจารณาหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เอาอีกครั้งนะครับของน้องจีจี้นะครับมาดู19ที่ได้มา1991น้องจีจี้นะครับ ตัดมาเป็น29นะครับ09 18นะครับทางนี้ของผมบ่าวลีนะให้มา69ตัว วงไปเลย69นะครับลองมา79นะครับ1059 3ตัว779 910 559แล้วครับขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกท่าน FC และเพื่อนๆโชคดีมีเงินใช้นะครับส่งท้ายปีเก่า เฮงๆกันทุกคนครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ